ตอบคำถามชิงของรางวัลนะคะ ตอบถูกและต้องตอบเร็วด้วย ถึงจะได้ของรางวัลไปนะคะ ท่านไหนสนใจเรียนเชิญเข้ามาที่บูธได้เลยนะคะ
เบื้องต้นมีกี่รางวัลนะครับน้องแก๊ป
มีห้ารางวัลเลยนะคะ
เป็นเป็นกล่องสุ่มทั้งหมดเลย
เป็นกล่องสุ่มใช่
ใช่ครับก็จะมีจะมีกิจกรรมแบบนี้นะครับทั้งสามวันเลยนะครับเออวันนี้เป็นวันที่สองแล้วเนาะ
วันนี้เป็นวันที่สองแล้ว
ใช่ครับบ่ายสองโมงทุกวันนะครับก็เรียนเชิญนะครับเอ่อลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากจะมาเล่นตอบคำถามกับบูธของ Applied ChemicalTH นะครับเพื่อชิงรางวัลเอ่อห้ารางวัลของพวกเรานะครับก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญหน้าบูธตอนนี้ได้เลยครับ สแกนหรือยังครับ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับตอนนี้กิจกรรมของเรากำลังจะเริ่มเกม quiz นะครับ เรียนเชิญเล่นเกมได้นะครับชิงชิงกล่องสุ่มนะครับห้ารางวัลเลยนะครับเดี๋ยวมาสแกนเดี๋ยวมาสแกนเดี๋ยวมีสแกนแล้วก็ตอบคำถามครับตอบคำถามง่ายๆครับอาศัยทั้งความรู้และความเร็วครับได้เชิญเชิญครับเรียนเชิญครับ
มีห้ารางวัลเลยนะคะ
ได้เออสแกนสแกน
ไหนคะ เดี๋ยวสแกน อันนี้อันนี้จะเป็นรูป
สแกนนี่นี่บนบนหน้าจอเลยก็ได้ครับบนหน้าจอริมซ้ายมือครับผม
เดี๋ยวเกม
ครับเดี๋ยวสแกนแล้วก็ตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อเข้าไปในเกมของเราได้เลยฮะ
อันนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ถ้าสแกนเสร็จแล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวโจทย์กับคำถามคำถามกับคำตอบจะขึ้นในโทรศัพท์นะคะ
ครับ ถึงไหมครับถึงไหมครับ เดี๋ยวสแกนทางนี้ก็ได้ครับ ก็ขออนุญาตอธิบายกติกาคร่าวๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับก็กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรม ควิสนะครับซึ่งเราจะมีคำถามและคำตอบขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับมีเวลาในการตอบคำถามสามสิบวินาทีซึ่ง นอกจากความถูกต้องเนี่ยความเร็วในการตอบคำถามก็มีผลต่อคะแนนนะครับซึ่ง ใครที่ได้อันดับดีที่สุดอันดับหนึ่งถึงห้าก็จะได้ของรางวัลใหญ่ของเราสำหรับวันนี้ไปนะครับกิจกรรมนี้ทุกวันนะครับถ้าวันนี้พลาดวันพรุ่งนี้มาได้
ใช่ พรุ่งนี้ก็มาใหม่ได้
ใช่ครับผม เรามีทั้งหมดกี่กี่คำถามนะครับน้องแก๊ป
สิบคำถามค่ะพี่ต้อม
อ๋อโอเคแล้วเดี๋ยวในในแต่ละข้อเนี่ยจริงๆคำถามก็จะขึ้นที่หน้าจอโทรศัพท์ของเอ่อทุกท่านอยู่แล้วนะครับแต่จริงๆก็อ่านจากข้างบนนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวพวกเราจะสลับกันอ่านคำถามให้ฟัง
จะสับกันอ่านให้ฟัง
ครับ โอเคตอนนี้เข้าระบบมาสิบห้าคนแล้วนะครับ มีท่านใดยังไม่ได้สแกนหรือยังเอ่อชื่อยังไม่ขึ้นบนบอร์ดไหมครับ สแกนหรือยังครับ อ๋อ อันนี้เล่นเล่นรอเหรอคะ ตัดทิ้งค่ะตัดทิ้ง โอเคถ้าสมมุติว่า ได้เวลาแล้วเนาะถ้าสมมติทุกท่านพร้อมแล้วนะครับมีมีมีใครชื่อยังไม่ขึ้นหน้าจอไหมครับ
มีมีใครยังไม่ได้สแกนไหมคะมีใครชื่อยังไม่ขึ้นไหมคะ
มีใครชื่อยังไม่ขึ้นหน้าจอบอกได้ครับพี่เอิร์ธ scroll down ลงมาให้หน่อยได้ไหมครับ scroll down ลงมาให้หน่อยได้ไหมอ่ะมันไม่เห็นชื่อข้างล่าง โอเค โอเคครับอันนี้ชื่อชื่อทุกคนขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้วใช่ไหมครับ โอเคโอเคได้ครับได้ครับ ได้ไหมครับ พี่บัวรบกวนทางนั้นหน่อยครับ โอเคให้เวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเกมแล้วนะฮะ อีกหนึ่งนาทีนะครับ ตอนนี้ถ้าถ้าใครยังไม่สแกนเข้าไปไม่มีชื่อไม่ทันแล้วนะครับ
ขยับมาด้านหน้าได้เลยนะคะ
ใช่ครับขยับขยับมาใกล้ๆได้นะครับ
ขยับมาด้านหน้าได้เลยค่ะ
ขยับมาขยับมาตรงหน้าบูธได้เลยครับ มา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 ในบูธก็ได้ครับ มาในบูธก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ ได้ครับ โอเค โอเคครับ โอเค ได้งั้น ตอนนี้ใครยังไม่มีชื่อบนบอร์ด หรือมีมีชื่อเข้าระบบแล้วใช่ไหมครับ โอเค โอเค อ่า ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มเกมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเกมกันแล้วนะครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มที่คำถามแรกเลยครับพี่เอิร์ธครับ โอเค ปัจจุบันมีเทคโนโลยีในการวัดรสชาติอาหารหรือเครื่องดื่มที่เรียกว่า e-tank จริงหรือไม่ครับ จริงหรือไม่จริงครับ ข้อตอบ
ตอบตอบถูกแล้วต้องไวด้วยนะคะ
ต้องถูกและไวด้วยนะครับ ว้าว อันนี้คือจำนวนคนเล่นเหรอครับสามสิบเอ็ดคน อ่า ตอบไปเลยยี่สิบสองคนแล้วที่เหลือ โอเค จริงนะครับ อ่า ทุกข้อจะมีสกอร์บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าใครเร็วและถูกต้องที่สุด อ่า นี่อันดับหนึ่งถึงห้านะปัจจุบันครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองครับ เตรียมตัวนะครับทุกท่าน อ่ะ
เอช พี แอล ซี ย่อมาจากคำว่าอะไรนะคะ
ครับ choice ข้อแรกครับ High Performance Liquid Chromatography นะครับ High Performance Liquid Chromatography ครับ High Performance Liquid Chromatography นะครับ High Performance Liquid Chromatography ครับ ข้อไหนครับผม ฮะ ใช่มีสองข้อคำตอบเหมือนกัน สีน้ำเงินกับสีแดงมันคำตอบเดียวกันนะ มันมีสองข้อที่คำตอบเหมือนกันครับ ใช่ครับ โอ้
โอ้ลำดับเปลี่ยนแล้วนะคะเนี่ย
โอเคไม่เป็นไรครับ อ่ะข้อต่อไปข้อต่อไปดีกว่า ภาพต่อไปนี้นะครับ คืออุปกรณ์วิทยาศาสตร์ชนิดใดนะครับ ข้อหนึ่ง homogenizer ข้อสอง conductivity meter เอ่อข้อสาม ultrasonicator หรือว่า พี เอช meter ครับผม มีเสียงการโทษเพื่อนเกิดขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ อ่า โอเค ต่อไปข้อที่สี่นะครับเตรียมตัวนะครับทุกท่าน
อุปกรณ์ในภาพใช้ทำอะไรคะ ข้อหนึ่งนะคะ ใช้ความร้อนสำหรับขวดแก้วก้นกลมค่ะ ผลิตไอศครีมสำหรับขวดก้นกลม ให้ความเย็นสำหรับขวดก้นกลมฟอยล์หรือก๊าซสำหรับขวดก้นกลมค่ะ
ข้อไหนครับผม คิดว่าทุกท่านน่าจะน่าจะตอบถูก นะครับ
ใช่ไหม
โอเค และเฉลยก็คือ ข้อหนึ่งครับให้ความร้อนสำหรับขวดก้นกลมนะครับ ตอนนี้มาดูสกอร์นะครับว่าใครขึ้นเป็นที่หนึ่งแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้เป็นข้อนี้นะครับ แล้วพอผลรวมคะแนนทั้งหมด อ่าคุณออฟนะครับ
อ่าอ๋อ
คุณออฟ โอเค ข้อต่อไปครับ สัญลักษณ์ในภาพหมายถึงอะไรนะครับหนึ่งชำระล้างก่อนปฏิบัติงานสองชำระล้างหลังปฏิบัติงานชำระล้างฉุกเฉินหรือว่าชำระล้างระหว่างปฏิบัติงานครับผม ชำระตอนไหนครับชำระตอนไหนครับ ทุกท่านตอบถูกตอบถูกกันไหมครับภาพนี้ทุกท่านตอบถูกกันไหมครับทุกท่านตอบถูกกันไหมครับ อ่าชำระล้างฉุกเฉินนะครับ ผ่านไปกี่ข้อแล้วครับน้องแก๊ป
ห้าข้อแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นข้อที่หกแล้วนะคะ
อ่า ตอนนี้ตอนนี้ใครนำครับเนี่ย ว้าว
เอาคุณออฟยังนำอยู่
คุณออฟแล้วนะครับคุณออฟคุณออฟคุณออฟยังอยู่นะครับต่อไปข้อต่อไปครับผม
อุปกรณ์ดังภาพคืออะไร
อุปกรณ์นำภาพคืออะไร อะไรบ้างครับมีอะไรบ้าง micro pipette นะครับ measuring pipette volumetric pipette หรือว่า automatic pipette นะครับ ทุกท่านที่ทำแลบมาน่าจะตอบได้นะครับสำหรับข้อนี้ อีกแปดวินาทีครับ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ volumetric pipette ครับเย้เก่งมากตอบถูกกันหมดเลย อ่าลำดับจะเปลี่ยนไหมนะ ก็ยังเป็นคุณออฟนะครับตอนนี้อันดับหนึ่งผมอยากเห็นหน้าคุณออฟแล้วตอนนี้ <laughs> ต่อไปคำถามข้อที่เจ็ดนะครับเตรียมตัว อุปกรณ์ในภาพคืออะไร Dissolution tester dispenser นะครับ dichloromethane นะครับแล้วไดโนเสาร์เหรอ <laughs> ข้อไหนครับไดโนเสาร์หรือเปล่านะ ใช่ไดโนเสาร์ไหมฮะ อ๋อมันมีหัวเหมือนกัน แต่ไม่มีสุดท้ายครับผม อ๋อ ท่านนี้คือคุณออฟเหรอครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ dispenser ครับ โอ้ตอบถูกกันแทบทุกคนเลย เก่งมาก ผมเป็นคนถามยังไม่รู้เลยว่าคืออะไรอ่ะ ว้าว คุณออฟร้อยแปดสิบ โอเค โอเค ไม่แน่ครับ ยังสามารถตีตื้นได้ครับอันดับสองเมื่อสักครู่นี้เห็นคะแนนใกล้เชียว
อ้ออีก ข้อ
ต่อไปนะครับ ภาพต่อไปนี้คืออุปกรณ์วิทยาศาสตร์ชนิดใดครับน้องแก๊ป
เครื่องผลิตก๊าซไนโตรเจนค่ะ หรือจะเป็นเครื่องผลิตน้ำบริสุทธิ์ เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องแบ่งสารละลายค่ะ
เป็นเครื่องอะไรนะครับ อ๋อ เครื่องอะไรนะฮะ
เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะได้ไหม
อ๋อเครื่องอะไรนะครับทุกคนเครื่องอะไร ก็น่าจะตอบกันได้หมดอยู่แล้วนะฮะ เย้ ก็คือเครื่องผลิตน้ำบริสุทธิ์นั่นเองนะครับ สุดยอดมากครับทุกท่าน ดีจ้าคุณดีจ้าผมเห็นผมเห็นหลายข้อแล้วเนี่ยตีตื้นได้เลยนะ คุณออฟคุณออฟก็ยังมาแรงมากครับต่อไปข้อที่เก้าแล้วนะครับข้อที่เก้ามาดูซิข้อนี้ ข้อใดปฏิบัติไม่เหมาะสมในการใช้เครื่องใช้งานเครื่องชั่งครับ หนึ่งตรวจสอบลูกน้ำที่อยู่กึ่งกลางก่อนใช้งานสองแขวนพวงมาลัยเพื่อดลบันดาลให้ผลแลบถูกต้องนะครับหรือว่าข้อสามชวนสอบเครื่องชั่งด้วยลูกตุ้มลูกตุ้มมาตรก่อนใช้งานแล้วก็ข้อสี่ทำความสะอาดเครื่องชั่งก่อนและหลังใช้งานข้อใดไม่เหมาะสมนะครับทุกท่านข้อใดไม่เหมาะสมนะครับ เหมาะสมที่สุดแล้วครับแขวนพวงมาลัยผมก็ทำนะครับผมก็ทำผมแขวนทุกที่แขวนทุกอย่างที่ต้องใช้เลย อ่าสุดยอด ที่ตอบมาถูกนี่คือทุกคนเคยแขวนแล้วแน่ๆผมเชื่อ
ลำดับจะเปลี่ยนไหมเนี่ย ลำดับจะเปลี่ยนไหมคะ
ใช่ครับลำดับจะเปลี่ยนไหม คุณออฟตอบถูกเป็นที่สี่เลยรอบนี้ โอ้คุณออฟ
ว้าว
คุณออฟยังยังยังนำทีมอยู่ครับ สำหรับคำถามข้อสุดท้ายแล้ว
แล้ว
เราจะได้รู้แล้วใครเป็นผู้ชนะภาพต่อไปนี้คืออุปกรณ์วิทยาศาสตร์ชนิดใดครับ Kitchen Hood Refrigerator Fume Hood หรือว่า Incubator ครับ เป็นอุปกรณ์ชนิดใดครับ Refrigerator หรือเปล่านะ หรือว่า Kitchen Hood นะฮะ แปดนาทีสุดท้ายแปดวินาทีสุดท้ายนะครับ เราจะได้รู้ว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่งถึงห้าที่ได้ของรางวัลพิเศษของพวกเราไปในวันนี้นะครับ ว้าวถูกต้องตอบถูกทุกคนเลย เอ้ยโอเค ทีนี้จะเป็น Final Standing แล้วนะครับ ว่าใครจะได้รางวัลบ้าง คุณออฟอันดับหนึ่งครับ คุณเปรมอันดับสองคุณคุณสีเหรอครับ อ่านว่าอะไรเอ่ยคุณสี <laughs> สีใช่ไหมครับ โอเค และอันดับสี่อันดับห้าของพวกเราคือคุณ เอ็น เอ็น และคุณเนยจ้า
ยินดีด้วยค่ะ
เย้โอเค
เย
ขอบคุณมากครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมีการมอบรางวัลนะครับ
้
เดี๋ยวพี่ตั้มอยู่ไหมอ่ะ
จำอยู่ปะ
อ๋อโอเคได้ครับงั้นเดี๋ยวเอาตั้งแต่รางวัลที่ห้าก่อนแล้วกันครับใครใครคือ account เนยจ้าครับผมโอ้สุดยอดครับ โอเคงั้นเดี๋ยวน้องกิ่งครับพี่เชิญเชิญมอบรางวัลหน่อยครับ ได้ครับโอเค
อันนี้อันนี้
ให้ให้ลูกค้าเลือกว่าจะเอาอันไหนครับ มีสองกล่องให้เลือก ใช่ครับ
เลือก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 ถูก
โอเคเอ้ยยินดีด้วยครับเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เดี๋ยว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 ถ่ายรูปให้เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ ต่อไปลำดับที่สี่นะครับ คุณ เอ็น เอ็น ท่านไหนโอ้สุดยอดเก่งมากครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญ ให้เลือกให้เลือกให้เลือกหนึ่งอันครับ ทั้งเก่งและรวดเร็วนะครับ ยินดีด้วยครับ อันดับที่สามครับ คุณสี ส่วนผมเรียกถูกปะ โอเคครับ คุณสีครับผม
ไม่ได้อันนี้
<laughs> โอเค
หนึ่ง
ยินดีด้วยครับ เก่งมากๆเก่งมากๆเลย เก่งมากเลยครับขอบคุณครับลำดับที่สองคุณเปรมครับ คุณเปรมอ้าวมาด้วยกัน <laughs> สำหรับท่านใดที่พลาดโอกาสหรือว่าพลาดรางวัลในวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับพรุ่งนี้เรายังเหลืออีกหนึ่งรอบนะครับ ในเวลาเดิมเลยครับบ่ายสองโมงก็มาเล่นกิจกรรม quiz กับพวกเราได้ แล้วก็ชิงรางวัลเหล่านี้ได้นะครับพรุ่งนี้นะครับใครยังมางาน Thailand Lab อันดับหนึ่งมาสู้ร่วม celebrate ให้กับคุณ ออฟนะครับคุณออฟโอเค
เลือกเลยค่ะ นะคะ
ยินดีด้วยครับ ทั้งเก่งและรวดเร็วนะครับ ครับขอบคุณครับก็สำหรับกิจกรรมนะครับ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้เรายังมีอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับกิจกรรม quiz game ของเราช่วงเวลาบ่ายสองเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดนะครับสนใจอยากจะมาแก้มือมาเล่นอีกรอบหนึ่งพรุ่งนี้ก็มาได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาสนุกกับบูธ Applied ChemicalTH Instrument ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ส่งต่อให้น้องแก๊ปครับ
อันนี้เหรอ ค่ะสำหรับพรุ่งนี้นะคะ เราก็ยังมีกิจกรรมแบบนี้ แล้วก็มีไลฟ์เวลาเดิมนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจที่จะสอบถาม specialist หาอุปกรณ์สารเคมีระหว่างการที่ใช้งานนะคะ สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของบริษัทเลยนะคะ และพรุ่งนี้นะคะเรายังมีไลฟ์เวลาเดิมค่ะ เพิ่มเติมหัวข้อ Product Highlight ที่นำมาเสนอลูกค้านะคะ support การทำงานของลูกค้า อย่าลืมนะคะ Applied Chemical and Instrument หรือเราเรียกกันว่า เอ ซี ไอ ค่ะ ครบจบเรื่องสารเคมี ไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ